มาดูราคาทองคำล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในสุดสัปดาห์แบบนี้ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน จากเมื่อวาน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ มาดูราคาทองวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ประกาศเมื่อเวลา 9:21 น.โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทันทีที่ 50 บาทจากเมื่อวานนะครับ โดยราคาทองในช่วงนี้ถือว่าเป็นการขยับเพิ่มขึ้นในทิศทางบวกนะครับ แต่ว่าก็จะปรับตัวไม่มากนะครับ ค่อยๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าต้องรอปัจจัยในเรื่องของการเลือกตั้งว่าจะแล้วเสร็จในเมื่อไหร่นะครับ แล้วราคาทองอาจจะมีผลมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ก่อนอื่นมาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,150 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,250 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,823 บาท รับซื้อเป็นบาทอยู่ที่บาทละ 27,636 บาท 68 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,750 บาทนะครับ เรามาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อน ราคาจะอยู่ที่ 3,594 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 4,094 บาท ราคาทอง 1 สลึง ราคาจะอยู่ที่ 7,188 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,688 บาท มาต่อกันที่ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 14,375 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,875 บาท ราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 28,750 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 29,250 บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง 2 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 57,500 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 58,000 บาท ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 500 บาทก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ